เริ่มเฒ่าแล้ว
แซ่บบ่ทิด
กินหลายปวดขา
แซ่บเด้อ เจ็บเนาะ
มีหยังแหน่มื้อนี้เมนู
ผักขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก
แกงขี้เหล็ก หยังอีก
ผัดผัก
ผัดผัก
คืออะไร
ผัดเห็ดหูหนู
อันนี้ส้มปลาน้อย อาจารย์เอามาแต่หนองหาน ส้มปลาน้อยหนองหาน
ผักกระเดาก็มี
กินข้าวนำกันครับ
ข้าวแลง ข้าวเที่ยง
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลง
ข้าวเที่ยงเป็นข้าวแลง มื้อนี้มากินขี้นำกัน
พี่เสดิร์ด แซ่บบ่ ผู้บ่าวน้อย
ซอยตอนหน่อย
หืม ใช่เหรอ นี่เหรอ น้อยอยู่ พอดีแล้ว ไปเก็บอีไส มันเป็นลักอยู่อันสระพยาบาลบ่
ซกเล็ก อันนี้สนิท อันนี้ก็ก้อยคือกัน ก้อย
เห็นบ่
ตำ
ก้อยตำ ตำซี้น ตำซี้น
มันหายไป
แกงผักขี้เหล็กใส่หนัง ใส่ภาพยนตร์ สะเดา กลางดอน ถั่วพู ผักกระถิน
อันนี้เกษตร
กระถินริมรั้ว
เกษตร
บ่แม่น
หยัง
ผักอันขม
เอาบ่แม่นเกษตรป่ะ
บ่
อันนี้ตุ้มโฮมกันกินข้าว
เออฮะ
เรื่องซุ่มกันยังแซ่บ
อิหยังซุ่มกันแซ่บหมดเด้ล่ะ <laughs> กินผู้เดียวเขาเราบ่แซ่บเด้ อาหารนั่น ช่วงมันอาหารหลายกินหลายคนก็แซ่บ ถ้าเกิดอาหารแบบแซ่บ ถ้ากินหน่อยก็บ่แซ่บ บ่ฮู้สิเหลียวเบิ่งไผนะ
โอ้ ใส่เสื้อสวัสดีอาสยามเถอะวะ คือพ่อเมียเก่าเด้เนาะ อยู่ล็อก 800,000
ถามดูของไผ
ก็ เอาจ้ะ มันก็ได้ใส่พร้อมกันกับเขา อยู่ล็อก 800,000 นั่นน่ะ
มันคือเหลือวะ
ผักอันนั้นมัน
โพดโพบ่
หอมมากกับกระเทียม
หวานมีสองตัว
มันเล่นได้ปะ เอาโทรศัพท์ให้มันมา
แล้วก็นี่ดิ เครื่องนั้นข่อยสิเห็นนำเจ้าติ
นี่เลย
มันกำลังสติดี มันกำลังอารมณ์ดี เอฟซีเพิ่นสิอยากนำ
แม่มาเด้อ แกงไข่เล็ก
โอ้
เห็นบ่ล่ะ
ว่า
บ้า ก็บ่กิน
แต่พ่อ
มันบ่ได้เผ็ด ชิมเบิ่งก่อน
ไปหาปลาคือบ่ต้มปลามื้อนี้ เอาให้ผู้สาวแล้ว เอาให้ผู้สาวแล้วบ่
บ่ อยู่
มื้ออื่นก่อน
มื้ออื่น
มื้อเช้า
มื้ออื่นเขาสิมากินนำบ่
มาอยู่
มื้อนี้ก็เฝ้ามันมื้อติ
บอกให้มนต์ขี่รถไปเบิ่งว่ามันตายฟูน้ำแล้วติซั่นน่ะ ไปโทรก็บ่รับ ไปแต่เช้าพุ้นจนแบบ
ย่างเดียวก็อยู่หั่นน่ะเตี้ย
เออ ไปเบิ่งแม่มนต์ซั่นน่ะ มันฟูน้ำแล้วติซั่นน่ะ
มนต์เป็นห่วงมั้ง มาฮอดปั๊บ เอาอีแม่ ซั่น
โอ้ย ยังบ่ทันมาเทื่อ แกงสู่แซลมอนกิน
เพิ่นไปหามื้อนี้ได้ของหนึ่งพุ้น
ปลาหยัง ปลาข่อนบ่
ว่าปลาดุกเนี่ย
แห้ง
ไปลักนาไผบุ
เอาของมา
เอาไข่ประมาณนั้น
มันสิเบิดแล้ว
หลายอยู่
แม่บอกว่าตักหัวมัน
ปีใหม่ พี่รับหน้าที่เด้อพี่ ลงเอาปลา เอาให้หมด
ลงตักปลา
ฮอดปีใหม่เหลือจักโต
เบิดก่อน
พวกปลาในเนี่ย เอาเฮาเอาขึ้นมาก่อน มันบ่ทันใหญ่ มันบ่ทันพอกิน ปลาในเอาไปลงไว้สา
ปลานิลเด้อ
เอาเยอะไหม
ปลานิล
ข้อสองนิ้ว
คำเดียว
ปลาเข็งเฮาวัง ปลาเข็งไปปล่อยล่าสุด
เอาบ่ ข้าวยายบ่ เอาไหม
ปลานิลใส่ ปลานิลมีแต่ตัวใหญ่เอาไปปล่อย
ตัวน้อยแม่
บ่
บ่ใหญ่กว่านั้น
อีกส่วนหนึ่ง
ว้า ข่อยสิจุ่มอีก
ว่าเขาลักหมด
มาตอนเดียว
มันลงไปใต้ป่าบัวเนี่ย มันยังอยู่
ปล่อย
แต่ว่าเขาก็กินหลายคักเอาล่ะ มันก็เหลือแน่อยู่ว่าสิไว้ถ้ากินปีใหม่ แต่ว่าน้ำมันสิหมดแล้ว
ปลาในมันตัวสีแดง
น้ำสิหมดแล้วก็เลย
เลยปล่อยขึ้น
เนี่ย ผู้รับหน้าที่เอาปลาขึ้น นี่พี่นี่
ตัวสองนิ้ว
พี่เอาแหลงไปบ้านมาเปลี่ยน
เอาขึ้นให้หมด
มันขึ้นบกไว้เหรอวะ
โอ้ย มันอยู่เขินเนาะ มันสูง
ตรงนู้น
จนกว่าสิหาเงินงบมาเฮ็ดน้ำลงให้มันได้ เอา
ลงเอาสายบัวได้นะ
เอาไว้ส่ำนี้ล่ะครับ
อันนี้ก็บ่รวมหัว
เจ๊ยักษ์ฝากเอฟซีแหน่
กินข้าวนำกัน
มาเด้อ กินข้าวนำกัน
กินเพื่อหรอก
แล้วสิกินเพื่อหรอก
เออ
ถึงน้องดาวเด้อ
น้องดาวเด้อ มากินก้อย
โอ้ย น้องมนต์ได้ยินได้แม่เนาะ
นี่ก็สร้างสิ
โอ้ บ่แคร์